ภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกส์และกายภาพบำบัดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับบริษัทเวิร์กพอยต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชนจัดทำรายการคิดโชว์ด้านการแพทย์เตะโบนเก่งเข้ากระดูกบายศิริราชเพื่อเปิดเวทีให้แก่นักศึกษาแพทย์จาก19สถาบันทั่วประเทศได้ประชันความรู้ด้านออร์โธปิดิกส์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและเงิน รางวัลสูงสุด100,000บาทโดยมีผู้บริหารจากทั้ง2หน่วยงานและตัวแทนนักศึกษาแพทย์เข้าร่วมงานถแถลงข่าวเปิดตัวรายการณสตูดิโอเ o ิร์กพอยต์ ใายการนี้เราอยากจะให้มีพื้นที่ให้นักศึกษาแพทย์ได้มาแสดงศักยภาพกันนะครับซึ่งการแข่งขันการท้าทายเนี่ยพวกนักศึกษาแพทย์เนี่ยชอบชอบที่จะเปลี่ยนความท้าทายเป็นความสําเร็จแล้วก็ทําให้การเรียนการสอนวิชาการที่เราอยากจะท้าทายของนักศึกษาแพทย์ให้แสดงศักยภาพแสดงความสามารถได้ได้มีพื้นที่สิ่งที่เราขอได้รับความร่วมมืออันแรกแรกเลยคือ เราขอเวิร์ o พอย์เลยครับเพราะว่าณนะชั่วโมงนี้วันนี้เวิร์ o พอย์ทำหน้าที่ในการที่จะสื่อถึงเรื่องของโดยเฉพาะ mm hmm. เกมโชว์หรือหันให้ศักยภาพจาระและก็ความบันเทิงเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ mm hmm. ก็เลยได้ขอติดต่อประสานกับบัญญานะครับว่าขอความร่วมมือเรามาสร้างพื้นที่เวทีให้นักศึกษาแพทย์ได้พิชิตความท้าทายนั้นกันดีกว่านะครับ mm hmm. เพื่อเขาจะได้มีองค์ความรู้ว่าเขามีความสามารถ เป็นเช่นใดได้แล้วก็ศักยภาพเขาเป็นระดับไหนการได้มีเพื่อนใหม่ด้วยได้มีเวทีใหม่ด้วยและความรู้ที่เราได้ถ่ายทอดผ่านการแข่งขันก็จะสู่ประชาชนที่ติดตามรับชมพร้อมสาระทั้งบันเทิงด้วยครับรูปแบบรายการนี้ก็จะเป็นการเข้าใจไม่ยากแต่ว่าเป้าหมายอันนี้ยิ่งใหญ่มากเพราะอาจารย์หมอเกลตินี่ก็เป็นผู้ที่ในวงการแพทย์ก็จะให้ความยอมรับ ท่านก็มาให้ความรู้ให้กําลังใจกับนักศึกษาแพทย์ก็มาอีกเพราะฉะนั้นการที่บอกว่านักศึกษาแพทย์เมื่อมีโปรเจกต์นี้แล้วทุกคนก็ตื่นเต้นอันนี้เป็นผลดีของของประเทศไทยเลยนะเพราะว่าหมอไทยเรานี่เก่งระดับโลกแล้วถูกพัฒนาโดยหมอผู้ใหญ่อาจารย์หมอต่างๆเนี่ยให้กําลังใจกับหมอน้องๆ ว่าที่หมอต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นการที่เลือกว่าคอยมาเป็นพื้นที่แล้วก็เป็นโอกาสที่จะคิดรูปแบบแนะให้คนดูได้ดูง่ายๆแต่ประโยชน์นี้สูงมาก <S <S <ๆ>เพราะว่านอกจากน้องๆที่เป็นนักศึกษาแพทย์ได้พิสูจน์ตัวเองนะอันนั้นก็เป็นการพิสูจน์เพื่อเขาก็จะไปทํำให้กับคนไข้ต่อๆไปแต่คนดูก็จะรู้นะรู้ไปเลยว่าโรคอย่างนี้นะควรระวังอย่างไรนะป้องกันอย่างไรนัก เบาอย่างไรนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือน้องๆเหล่านี้ก็จะมีประสบการณ์จากคําถามของอาจารย์หมอต่างๆที่ช่วยกันตั้งคําถามเพื่อที่จะให้เขาได้ใช้ความรู้ที่เขามีอยู่นะได้เก่งขึ้นเก่งขึ้นนะเพื่อที่จะช่วยสังคมให้ดีขึ้นต่อไปครับก,ก,ก็ขอบคุณที่เลือกเวิร์กพอยครับก็รู้สึกดีนะครับเพราะว่าคืออย่างที่อย่างที่ท่านอาจารย์เกียรติแล้วก็พี่เป็ญยาบอกนะก็คือว่ารายการนี้จริงๆตอนแรก ทีมตั้งคำถามเราก็พยายามจะตั้งคำถามให้มันแบบว่าเออยากมากๆสําหรับท้าทายันืึกษาแต่ว่าจริงๆแล้วพอได้คุยกันเนี่ยเราคิดว่าเราลดระดับลงมาดีกว่าให้คําถามมันได้ประโยชน์กับกับผู้นคนแล้วก็คือหลายคําถามเนี่ยที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นคําถามที่เรียกว่าเป็นความเข้าใจผิดที่ท,ที่เวลาเราตรวจคนไข้เนี่ยของไข้ว่าจะเ,เข้าใจอย,อย่างเงี้ยผิดแล้วก็มันมันอาจจะไม่ได้ลงลึกลึกซึ้งแบบระดับแบบลงดีฟมากแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่การเข้าใจผิดมันทําให การรักษาไปผิดทางนะครับแล้วก็อีกจุดประสงค์หนึ่งก็คืออย่างที่ที่ที่ได้กล่าวไปก็คือทําให้นักศึกษาเนี่ยรู้สึกว่ามีความกระตือรือร้นในการเรียนเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าการเรียนแท่เนี่ยมันเป็นการเรียนที่ยาวนานมันไม่ใช่เรียนแบบทับเตียวจบไงมันจะเรียนยาวนานใชนั้นช่วงที่เขาท้อช่วงที่เขาเบื่อเนี่ยการมีรายการพวกนี้มาก็ทําให้เขาอยากอ่านหนังสือกระตุ้นตัวเองซึ่งสุดท้ายผลดีก็ไปตกอยู่กับคนไข้แล้วก็ประชาชนเพราะฉะนั้นผมคิดว่ารายการนี้ก็ลองติดตามดูนะครับมันจะไม่ใช่แบบ หม,หมอแบหมอจะจ๋าอะไรประมาณนั้นครับก็ยินดีมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นรายการแรกนะครับที่ไม่เคยมีแบบนี้มาก,ก่อน <c oughs> ก็มีโอกาสได้ช่วยในการออกเคออออกคำ <c oughs> <c oughs> ต่างๆแล้วก็ได้ได้ได้ไดว่า คำถามเราเราอยากจะให้ประชาชนได้รับทราบด้วยบ mm hmm. างประเด็นแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปสําหรับนักสุนทรแพทย์เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาในของการคัดการมาเนาะเขาเก่งมากๆเลยนะถ้าเราง่ายเกินไปอาจจะไม่ได้มีการวัดนะ mm hmm. แต่ว่าถ้ามันยากเกินไปเนี่ยอย่ประชาชนก็จะอาจจะเข้าใจยากไม่เข้าใจเราอยากให้ได้คน, mm hmm. คนผู้ฟังเนี่ยได้เข้าใจด้วยนะครับจะได้มีความติดตามไปด้วยและสนุกไปด้วยกับรายการครับคือจริงๆแล้วผมไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยครับผม ผมสนุกอย่างเดียวเลยเพราะว่าอย่างที่พี่หมอโชกบอกนะครับว่าจริงๆผมไม่เราไม่ได้มีความสามารถที่จะไปเรียนหมอได้นะพิดาเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นโอกาสอย่างมากๆในฐานะที่เป็นประชาชนหรือว่าอนาคตขา้างหน้าเราจะเป็นคนไข้คนหนึ่งของคุณหมออะไรเงี้ยแต่ว่าก่อนที่จะไปเจอคุณหมอครับหากเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราเจออาการแบบนี้ซิมเพิแบบนี้จากที่เราเคยเข้าใจกันมาว่ามันน่าจะต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลยเราจะได้มีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นหรือเราอาจจะมีวิธีการรักษาตัวเองก่อนก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะมีสถานการณ์ที่คนใกล้ตัวเราเกิดท่านล้มขึ้นมาแล้วเราอุปกรณ์ขาดปุ๊บแล้วเราจะต้องแก้สถานการณ์ตรงนี้อย่างไรนี่แหละครับคือซิมูเลเตอร์หรือเกมที่มันจะเกิดขึ้นในรายการนี้เพราะฉะนั้นผมอย่างที่บอกไม่ได้มีอะไรผมพร้อมสนุกและอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักศึกษาในการที่จะมีความรู้เพิ่มเติมต่อไปเพื่อมารักษาคนไข้นะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อมั่นว่าเรามีทีโปรดักชันที่ดี เรามีคุณหมอที่ท่านคิดเกมมาเพื่อคุณผู้ชมด้วยคุณหมอดูได้นักศึกษาแพทย์ดูได้คุณผู้ชมดูได้แล้วก็สนุกกันไปหน้าที่ของผมแค่ให้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้บรรยากาศนี้มันสนุกสนานไปพร้อมๆกันไงก็ฝากรายการเดอะโบนเก่งเข้ากระดูบใบสีราาด้วยครับวันพุธที่17กันยายนนี้นะครับเ<ม>สนอเป็น EP แรกเลยนะครับทางช่อง WorkPoint 23นะครับเวลา20นาฬิก5นาทีฝากไว้ด้วยนะครับเมตานิวคขบจบทุกข่าว